สวัสดีค่ะพบเจอกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่ที่หนองค้านะคะ แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะคะคุณผู้ชม วันนี้มาสวนบอนสีของคุณฟ้านะคะ มาดูกันว่ามีบอนสีอะไรสวยๆบ้างรับรองสวยมากค่ะคุณผู้ชม มาดูกันค่ะ นี่มาดูต้นแรกเลย อันนี้เขาเรียกว่าเงาะถอดรูปนะคะ เนี่ย สวยมากดูดิใบเขาใหญ่มาก ความสวยงามของเขาก็จะประมาณนี้เลยคำว่าเงาะถอดรูปนะคะ เนี่ย เมื่อก่อนเนี้ยนะ คนแย่งซื้อกันเยอะมากนะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วคนเขาซื้อไปเก็บหมดแล้วนะคะ อันนี้ฟอร์มใหญ่มากดูสิ นี่สวยๆเลยค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าเงาะถอดรูปนะคะ คุณผู้ชม ก็จะสวยประมาณนี้เลย ดู มาต่อด้วยต้นนี้ อันนี้เขาเรียกว่านางสวาหะนะคะ เนี่ยดูดิ สวยมากดูดิความสวยของเขา นี่แทงหลอดอีกหลอดหนึ่งแล้ว คุณผู้ชมดูดิ เขาเรียกว่านางสวาหะนะ นี่สวยงามค่ะ ดู โอ้กัดสีสวยมาก นางสวาหะนะคะ คุณผู้ชม นี่มาต่อกันด้วยอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าม้ากันทกะนะคะทำไมเขาถึงชื่อว่าม้ากันทกะ อันนี้เป็นบอนสีที่ว่ามีชื่ออยู่ในพุทธประวัตินะคะ นี่สีของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยนะ เป็นบอนสีที่อยู่ในพุทธประวัตินะคะ คุณผู้ชม เป็นบอนสีเก่าแก่อีกต้นหนึ่งที่น่าสะสม แล้วก็หายากแล้วนะคะ คุณผู้ชม ไม่ค่อยจะมีกันแล้วนะคะ อันนี้สวยมากดูดิเขาเรียกว่าม้ากันทกะนะคะ นี่ถ้าใครได้เอาไปเลี้ยงไว้นะหนูว่าถือว่าโชคดีนะ เพราะเป็นบอนสีที่หายากนะคะ คุณผู้ชม นี่เขาเรียกว่าม้ากันทกะนะคะคุณผู้ชมต่อด้วยต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ
แล้วมาต่อ
คุณผู้ชมคะอันนี้เขาเรียกว่าไอ้ หนุมานอมพระพรานะคะ นี่ใบใหญ่มากเลย แล้วก็ดูเยอะมากค่ะมีหลายต้น ในฟอร์มเดียวกันเลยนะ ดูดิพอใบแก่ของเขามาก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมดู สวยมากแล้วใบใหญ่มากนะคะ เนี่ยหนุมานอมพระพราชื่อของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย นี่ดูกำลังกัดสีเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กำลังกัดสีเลยงามมากดู สวยจริงๆเลยแล้วฟอร์มใหญ่มากดูดิ ใหญ่จริงๆเลย สวยงาม นี่พี่ฟ้าไม่ค่อยได้รดน้ำมันแห้ง อันนี้เขาเรียกว่ากุมภกันนะคะ คุณผู้ชมดูสวยมาก กุมภกันเนี่ยมัน เป็นชื่อของยักษ์นะคะ คุณผู้ชม คำว่ากุมภกันเนี่ยดูดิเขาจะมีหูอยู่ใต้ใบแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมดู ความสวยของเขานะ ใบก็จะเรียวแบบนี้เลยกุมภกัน ขนาดต้นเล็กๆใบเล็กๆก็ยังมีหูนะคะ คุณผู้ชมดูดิ กุมภกัน สวยมาก ดูอันนี้หูเต็มเลยค่ะ คุณผู้ชมดู สวยมากดูดิฟอร์มนึงอ่ะสวยมากๆเลยดูเขาเรียกว่ากุมภกันนะคะ เป็นบอนสีอีกบอนหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ คุณผู้ชมความสวยงามของเขาก็จะประมาณนี้เลย ใบจะเรียวยาวแบบนี้และกัดสีแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่ากุมภกัน สวยนะคะ คุณผู้ชมดูฟอร์มใหญ่ๆเลยดู สวยเนาะ มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าพญาสุรเสนนะคะ คุณผู้ชม พญาสุรเสนนี่ก็จะสวยงามประมาณนี้เลยนี่ ดูดิ พญาสุรเสนหรือพญาลิงนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมดู สวยเนาะเนี่ย ดูดิสวยงาม นี่สวยงามมากค่ะคุณผู้ชมคะพญาสุรเสนเนี่ยเขาจะมีหูอยู่ใต้ใบนะคะ เป็นพญาลิงนั่นเองนะคะถ้าแปลความหมายนะคะ คุณผู้ชมเขาจะมีหูอยู่ใต้ใบแบบนี้เลย แล้วก็ใบเขาจะเรียวสวยแบบนี้เลย เป็นอีกบอนสีหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ คุณผู้ชมเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะเนี่ยพญาสุรเสนดู สวยนะคุณผู้ชมนะดูดิสีของเขานี่แหละบอนสีนะมันเป็นบอนสีที่ เก่าแก่นะคะ คุณผู้ชมบอนสีเก่าแก่ที่น่าสะสมอีกบอนสีหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชมคะดูดิสวยมากๆเลย มาดูอันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้สวยนะ อันนี้เพชรพันล้าน เพชรพันล้านเวลาเขากัดสีมาเขาจะสวยประมาณนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม ดูความสวยของเขาดูดิ สวยมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เขาเรียกว่าเพชรพันล้านดูดิ อันนี้ก็สวยกัดสีแล้วนะคะ คุณผู้ชมดู นี่กัดสีทุกใบดูดิความสวยของเขาคุณผู้ชมค่ะดูดิ สวยประมาณนี้เลยเวลาเขากัดสีเพชรพันล้านเนี่ยถ้าใครได้ไปไม่ผิดหวังนะ เพราะว่า เขาเป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายนะ เป็นบอนสีที่เลี้ยงง่าย แล้วก็ใบเขาแข็งแรงก้านเขาแข็งแรงนะคะ คุณผู้ชมดูสวยงาม แล้วมาดูอีกต้นหนึ่งอันนี้ฟอร์มใหญ่มาก อันนี้เขาเรียกว่ากวนอิมนะคะ คุณผู้ชม เมื่อก่อนนี้จะขายดีมากนะกวนอิมเนี่ย เมื่อก่อนนี้จะขายดีมากๆเลย เป็นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ คุณผู้ชมคำว่ากวนอิมดูดิ ใบเขาจะสวยมากดู แล้วก็ฟอร์มใหญ่มากคุณผู้ชมค่ะดูดิ เป็นอีกบอนหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ คุณผู้ชมค่ะเขาเรียกว่ากวนอิมนะ สวยแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมดู อันนี้เขาปลูกธรรมชาตินะคะ คุณผู้ชมคะปลูกธรรมชาติเลยปลูกแบบ ไว้ในดงกล้วยเลยนะคะสงวนนะคะ
ไก่สุดผู้ชม
คุณผู้ชมคะดูความสวยของเขาก็จะประมาณนี้เลยไก่สุดสงวน เป็นบอนสีที่สวยมากนะคะ คุณผู้ชมเป็นบอนก้านดำนะบอนที่ก้านแข็งแรงนะ แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยนะคะเขาเรียกว่าไก่สุดสงวนนะคะ คุณผู้ชม นี่ สวยมากดูดิกัดสีแต่ละใบสวยเนาะ หนูว่าหนูชอบจังเลย จะชอบสีอะไรแบบชมพูหวานๆแหววๆแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมดู สวยแล้วมาต่อด้วยอันนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าไก่ราชาวดีนะคะ เนี่ยไก่ราชาวดีเวลาเขากัดสีมาเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย สีชมพูขาวแบบนี้เลยนะคะเขาเรียกว่าไก่ราชาวดี นี่สวยค่ะ คุณผู้ชมขาดูดิใบใหญ่มากนะ อันนี้เขาแข็งแรงแล้วนะเขาเลี้ยงตามธรรมชาตินะกลางป่ากล้วยเลยนะคะ คุณผู้ชมนี่เขาเลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมดู รอบๆเนี่ยดูดิ สวยอะดูดิเนาะ สวยมากใบใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูต้นนี้อีกอันหนึ่งอันนี้เขาก็ชื่อว่าง้อถอดรูปเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมดูง้อถอดรูปเนี่ยจะเป็นบอนสีใบใหญ่แบบนี้เลยนะ เวลากัดสีเขาก็จะสวยประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมดู สวยมาก ดูดิคุณผู้ชมขาสวยมากดูดิเนาะ สีของเขาจะเป็นชมพูหวาน สีบานเย็นเลยนะคะ คุณผู้ชมดู ชมพูบานเย็นแบบนี้เลยสวยอะค่ะ คุณผู้ชมขาดู ความสวยงามของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะเนี่ยเงาะถอดรูปสวยงามค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นนางไหมนะคะ คุณผู้ชมดู <laughs> ดูความสวยของเขา <laughs> สวยอะเนาะดู นางไหมนะคะ คุณผู้ชมเวลาเขากัดสีมาเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมดู สวยงามเนาะดูดิบอนสีถ้าเราเลี้ยงนะ เวลาเขากัดสีมาสวยแบบนี้เราจะมีความสุขนะคะ คุณผู้ชม นี่บอนสี เนาะความสุขทางใจของคนชอบบอนสีนะคะ คุณผู้ชม งามเลยค่ะ คุณผู้ชม มาต่อด้วยต้นนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามิ่งมงคลนะคะ คุณผู้ชม นี่มิ่งมงคลความสวยงามของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย นี่คุณผู้ชมสวยมากดูแต่ละใบ ดูดิ สวยมากๆเลย ใบใหญ่มากนะคะ คุณผู้ชมค่ะแล้วฟอร์มใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมดูดิความสวยของเขาอันนี้เขาเลี้ยงตามธรรมชาตินะคะ คุณผู้ชมเลี้ยงตามธรรมชาติเลยความสวยงามของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะดู สวยงามตามท้องเรื่องเลย ดูฟอร์มกอเขาใหญ่มากค่ะ คุณผู้ชมค่ะสองกอใหญ่ ๆ เลยนะคะ คุณผู้ชมดู แต่ละใบสวยมากเนาะ มิ่งมงคลนะคะ คุณผู้ชมความสวยงาม ค่ะก็หลังจากที่พาคุณผู้ชมมาชมบอนสีสวยๆแล้วนะคะ คุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะ หรืออยากจะดูบอนสีนะคะ คุณผู้ชมก็เข้าไปดูบอนสีได้นะคะในเพจขยันเที่ยวชาแนลเหมือนกันนะคะสำหรับที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า